สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากห้องเรียนเตรียมวิศวกรคอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์ พวกเราจะมาสัมภาษณ์เพื่อนๆ พี่ๆ และแนะนำเกี่ยวกับแผนการเรียนของเรากันนะคะ พี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับผมชื่อต้นน้ำนะครับมาจากกิฟคอมม.5ครับ
ทำไมพี่ถึงเลือกเข้ากิฟคอมคะ
เพราะว่าพี่อะอยากเป็นเบื้องหลังอะไรต่างๆอย่างเช่นงาน ICT เงี้ยเพราะว่าเราก็ได้แตะคอมเกี่ยวกับอะไรแบบอีสปอร์ตเงี้ยเราก็ได้ทำตรงนี้เพราะว่าไม่รู้พี่อยากเป็นเบื้องหลังอยู่แล้ว
อยากจะให้แนะนำทุกคนเข้ากิฟคอมพี่จะแนะนำว่าอะไรคะ
มีโฮมรูมนะครับเป็นห้องแอร์นะครับแล้วก็เย็นมากครับเย็นกว่าห้องอื่นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
พวกพี่แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อออมแอมนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเรมี่นะคะ พวกเรามาจากเตรียมวิศวกรคอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์รุ่นที่ 13 ค่ะ
ทำไมพี่ถึงมาเข้าเรียนห้องเรียนนี้ครับ
เพราะพวกพี่อยากเข้าวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ค่ะ
อยากแนะนำน้องๆที่อยากศึกษาต่อห้องเรียนนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็สำหรับน้องๆที่มีความสนใจในด้านเทคโนโลยี การเขียนโปรแกรม การต่อหุ่นยนต์นะคะ มาห้องนี้เลยค่ะ รับรองว่าอยู่กับคอมบ่อยมาก แอร์เย็นฉ่ำ
หวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ ต่อไปผมจะพาทุกคนไปดูห้องเรียนภายในตึกของเรากันนะครับ ห้องหนึ่งนะครับ หรือ coding 1นะครับ ห้องสองนะครับ หรือ coding 2ห้องสามนะครับ หรือ coding 3ห้องสี่หรือ coding 4นะครับ ห้องห้าหรือ coding 5แผนการเรียนเตรียมวิศวกรคอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์ มีรายวิชาเพิ่มเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเขียนโปรแกรม แอนิเมชันและการออกแบบ เขียนโปรแกรมหุ่นยนต์ และการสร้างผลงานด้วยคอมพิวเตอร์ อีกทั้งยังมีกิจกรรมที่สนุกๆ เช่น งาน ICT for All ที่เพิ่งจัดไป มีค่ายต่างๆ มากมายที่สนุกและน่าตื่นเต้นมากๆเลยครับ สุดท้ายนี้ฝากห้องเรียนเตรียมวิศวกรคอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์ แล้วมาเป็นครอบครัว PCER ด้วยกันนะครับ บ๊ายบาย